เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาที่นี่ท่านผู้ชมอากาศดูดิขนาดนี้บ่าย2 โมงเช้า ยังมีอะไรไหม ยังมีหมอกที่จะให้เห็นข้างล่างเสพบรรยากาศที่นี่จะมี ที่อื่นใช้เต็นท์แต่ที่นี่ใช้กระโจมกระโจมหนึ่งถ้าท่านมา100 คนเราก็รับได้ จะมาเป็นหมู่คณะ มากับคนรู้ใจอย่างพี่ท็อปนี่เห็นไหมพี่ท็อปของฉันนี่เป็นชายหนุ่มตัวเล็กๆสวัสดีค่ะแล้วก็สาวสวยน้องอาร์มนะคะเขาอยู่กระโจมเฉพาะเมาะชะเมาะชะพอเมาะ
ที่นี่นะคะ มันจะเป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมาก แล้วก็เหมาะกับว่าช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ เราสามารถมาเสพกับบรรยากาศอากาศดีตอนยามค่ำๆเราสามารถนั่งดื่มแล้วก็ ชม ดวงดาวอะไรเนี้ยแล้วก็ชมบรรยากาศที่ชิลๆเย็นสบายเหมือนภาคเหนือค่ะ แล้วก็มีไอหมอกบางช่วงบางวันนะคะ มันจะมีไอหมอกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนเช้าอ่ะเราสามารถชมหมอกได้ ในจุดหน้าห้องพักเลย ถ้ามาที่นี่อ่ะอากาศจะดีมากๆค่ะ แล้วก็คุณจะได้ความสุขเต็มที่กลับไปอะค่ะ
อาหารอร่อยอร่อยที่นี่คืออะไรนะคะ
ควนคานหลาวเดอะไนน์บิสโตแกนฮิลแอนด์รีสอร์ทค่ะ
ค่ะ
มันแล้วแต่สภาพอากาศสภาพลมด้วยนะคะ ทะเลหมอกที่นี่แต่ถ้าเจอฝนพรำๆรับรองตื่นเช้ามาเจอกับทะเลหมอกที่สวยงามค่ะ
ค่ะ ถ้ามาบน ควนเหลาเนี่ยนะ จะมีความสุขควนเหลา
ควนคาเหลา
ควนคาเหลาที่ทำไมถึงเรียกควนคาเหลาเพราะอะไรครับนายกเขาเรียกควนคาเหลาเพราะอะไร
ก็เมื่อสมัยก่อนคือมันเป็นควน
อืม
ไม่มีทางเดิน
จ้ะ
ไม่มีทางถนนนะ
นะฮะ
จะเป็นทางเดินตามในสวนยางพารา
อือ
ทีนี้ก็มันมีความสูงชันเนี่ยเยอะมาก
เยอะมาก
ถ้าใครแบกหามอะไรมันก็จะ แบบ
ลื่นลงไป
ลื่นลงไปหมดเลย
น้ำหนักตัวลงไปข้างหลัง
มันจะทะลุลงมา เลยก็ขึ้นรถ ใช้รถจักรยานก็ถ้าปั่นขึ้นมามันก็
ลื่นปั่นฟรี
ไอ้ฟันเฟืองมันจะเหลาหมดเลย
เหรอ
ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นที่มาของคำว่า
ควนคานเหลา
ทุกคนบอกว่ามาแล้วไม่มีความสุขอะค่ะ จาก ทางที่ลำบาก แต่พอขึ้นมาปั๊บโอ้โห หายเลยค่ะ ทุกอย่างหายเหนื่อยหายกลัวเลยอะค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ควนคานหลาวเดินนายบิโทตรงนี้อำเภอนาหม่อมของจังหวัดสงขลาของเราเนี่ย ผมรับรองว่าไม่ผิดหวัง ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม